ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะกับ สุเราะห์มาอิดะห์ในรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตเรียนรู้กุรอานเพื่อมาเป็นทางนำชีวิตให้กับเรา วันนี้เรามาอยู่ในอายะที่ 69 นะครับในหนึ่งในอายะของสุเราะห์ อัลมาอิดะห์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวถึงบรรดากลุ่มชนต่างๆที่ได้นับถือศาสนาแตกต่างกันไป มาดูว่าอัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสไว้ว่ายังไงว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าอินนัลลซีนะอามานูวัลลซีนะฮาดูวัสซาบิอูนวันนะศารามันอามานะบิลลาฮิวัลยอมิลอาคิรวะอะมิลศอลิฮันฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน แท้จริงบรรดาผู้ที่มีอีมานอินนัลลซีนะอามานูแท้จริงบรรดาผู้ที่มีอีมานหมายความว่าบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็ศรัทธาต่อรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ศรัทธาในอัรกานุลอีมาน ต่างๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษที่มีญิบรีลมาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าอัคบิรนีอานิลอีมานจงบอกฉันหน่อยถึงเรื่องของ อีมาน และท่านนบีก็ได้บอกว่าอัลอีมานอันตุมินะบิลลาห์วะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิ อันตุมินะบิลลาห์วะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิวัลยอมิลอาคิรวะตุมินะบิลกอดริค็อยริฮิวะชัรริฮิท่านนบีได้บอกว่าการอีหม่านนั้นก็คือการที่เจ้าจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ศรัทธาต่อบรรดารอซูลศรัทธาต่อวันสิ้นโลกวันกิยามะห์และศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะการต่างๆทั้งความดีและความชั่วว่ามาจากการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น การมีอีหม่านจึงต้องครอบคลุมถึงการศรัทธาทั้ง6ประการนี้ถ้าใครที่ปฏิเสธสิ่งหนึ่งสิ่งใดจาก อีหม่านหมายความว่าเขาปฏิเสธ อะไรฮะปฏิเสธหลักการศรัทธาของอิสลามคือเขาออกจากการเป็นมุสลิมอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่าอินนัลลซีนะอามานูแท้จริงบรรดาผู้ที่มีอีหม่านพี่น้องและคำว่าอีหม่านกับคำว่าอิสลาม เวลาที่มาอยู่รวมกันเนี่ยความหมายจะแตกต่างกันแต่พอเวลาที่อยู่คนละที่เนี่ยอีหม่านจะครอบคลุมถึงอิสลามด้วยแล้วอิสลามจะครอบคลุมถึงอีหม่านด้วยแต่ถ้าหากว่ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยคำว่าอีหม่านจะหมายถึงอัรการหมายถึงหลักการศรัทธาที่อยู่ทางด้านจิตใจส่วนคำว่าอิสลามเนี่ยจะหมายถึงหลักการศรัทธาที่อยู่ทางด้านการปฏิบัติดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับจิบรีลนะได้ตอบไปในหะดีษที่มีจิบรีลมาถามว่าอัคบิรนีอานิลอิสลามเจ้าจงบอกฉันหน่อยว่าอิสลามนั้นคืออะไรท่านนบีก็ได้บอกไปว่า อันตัชฮะดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์วะตุกีมัสศอลาฮ์วะตุติยัซซะกาฮ์วะตะซูมรอมฎอนวะตะฮุจญัลบัยตอินิสตะฏออตะอิลัยฮิซะบีลา ว่าอันอิสลามก็คือการที่เจ้าจะต้อง นะฮะศรัทธาปฏิญาณต่ออัลลอฮ์ปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาและปฏิญาณว่ามุฮัมมัดนั่นคือรอซูลผู้ที่นำสารจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาให้กับประชาชาตินี้ วะตุกีมัสศอลาห์และต้องดำรงละหมาดวะตุติยัซซะกาฮ์และต้องทำการจ่ายซะกาตและวะตะฮุจญัลบัยวะตะซูมรอมฎอนและต้องทำการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนวะตะฮุจญัลบัยตอินิสตะฏออตะอิลัยฮิซะบีลาและจะต้องทำการ ทำฮัจญ์ หากว่ามีความสามารถในการเดินทางทั้งไปและกลับได้ เพราะนั้นทั้งสองอย่าง คือความหมายถ้าหากว่ามารวมอยู่ในกล่าวรวมอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยอิสลามจะหมายถึงการปฏิบัติแล้วก็อีหม่านจะหมายถึงการหลักการศรัทธาแต่ถ้าอยู่คนละที่กันพี่น้องบรรดาอุลามะได้บอกว่าเวลาที่มีการกล่าวถึงอีหม่านจะครอบคลุมถึงอิสลามด้วยแล้วเวลาที่มีการกล่าวถึงอิสลามเนี่ยอิสลามจะครอบคลุมถึงคำว่าอีหม่านด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่มีอีหม่าน ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นนะมีอีหม่านเพียงแค่หลักการศรัทธาอย่างเดียวแต่ไม่เคยมีการปฏิบัติเลยไม่ใช่แต่หมายถึงครอบคลุมถึงอีหม่านครอบคลุมถึงหลักการศรัทธาทั้งหมดที่หมายถึงการปฏิบัติด้วย เพราะอะไรฮะเพราะใน หลายๆอายะที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงการมีอีหม่านแล้วก็จะครอบคลุมไปถึงอะไรฮะครอบคลุมไปถึงการปฏิบัติอามัลที่สอนและดังในอายะนี้เดี๋ยวอัลเลาะห์ตะอาลาจะได้กล่าวมาในหลังจากที่พระองค์ได้กล่าวถึงคุณลักษณะของกลุ่มชนต่างๆ และพระองค์ก็จะได้บอกว่าการปฏิบัติอามัลที่สอนแล้วเพราะฉะนั้นคำว่าอีหม่านกับการปฏิบัตินั้นจะอยู่เคียงคู่กันจะไม่แยกออกจากกัน นะการมีอีหม่านจึงครอบคลุมถึงหลักการปฏิบัติของเราด้วย อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์แล้วก็ชาวซะลัฟบรรดาซอฮาบะห์และนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะไม่แยกระหว่างการอีหม่านกับการปฏิบัติออกจากกันเพราะฉะนั้นคนที่แยกระหว่างอีหม่านกับการปฏิบัติออกจากกันเนี่ยก็คือใครฮะคือพวก มุรญิอะห์ พวกมุรญิอะห์คือพวกที่มีความหวัง พวกที่อ้างว่ามีความหวังนะต้องใช้คำว่าอ้างว่ามีความหวังและเขาจะพากันบอกว่าคำว่าอีหม่านนั้นหมายถึงการศรัทธาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแค่เรามีการศรัทธาไม่ต้องปฏิบัติอะไรเราก็ได้เข้าสวรรค์เลยแล้วเขาก็ยกหลักฐานในมุมที่เขาได้เอ็นเองไปทางนั้นก็คือหลักฐานที่บ่งบอกถึงว่าใครที่กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จะได้เข้าสวรรค์แต่ลืมหลักฐานในเรื่องของวะอีดในเรื่องของการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลืมหลักฐานที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวถึงการปฏิบัติและถ้าหากว่าเราไปดูในอายะห์กุรอานที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอานนะพี่น้องเราจะได้พบว่าไม่มีอายะห์ใดเลยที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าคนที่มีอีหม่าน แล้วจะได้เข้าสวรรค์เนี่ยนอกจากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะบอกว่ามีการปฏิบัติอามัลที่ซอและห์เข้ามาด้วย นะ อายะไหนก็ตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าจะได้เข้าสวรรค์นะพระองค์จะกล่าวว่า อัลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาตอย่างเช่นในอายะในซูเราะห์บะเกาะเราะห์ว่าบัชชิริลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาตอันนะละฮุมญันนัต จงแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ที่มีอีหม่านและปฏิบัติอามัลที่ศอและห์เพราะนั้นอีหม่านกับอามัลจะอยู่คู่กันเสมอแล้วในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลายๆบทท่านนบีได้กล่าวถึง การมีอีหม่านและเคียงคู่กับ การปฏิบัติอามัลที่ศอและห์เพราะฉะนั้นคำว่าอินนัลลซีนะอามานูแท้จริงบรรดาผู้ที่มีอีหม่านตรงนี้หมายถึงการมีอีหม่านพร้อมกับการปฏิบัติ วัลลซีนะฮาดูและบรรดาผู้ที่ ฮาดูบรรดาพวกยะฮูด ที่บรรดาพวกยะฮูดเนี่ยถูกเรียกว่าวัลลซีนะฮาดูก็เพราะว่าฮาดูเนี่ยหมายถึงรอญะอู หมายถึงการกลับมาหมายความว่าบรรดาผู้ที่เป็น ฮาดูเนี่ยบรรดาผู้ที่ได้กลับมาสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ทำการเตาบัตตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่ง ในความเป็น ยะฮูดในความเป็นการกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก่อนการที่เขาจะมีการบิดเบือนต่อคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวต่อมาว่าวัสซอบิอูนวันนอซอรอวัสซอบิอูนซอบิอูนมีบรรดาอุลามะได้ให้ความหมายไว้หลากหลายความหมายด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือบรรดาผู้ที่ได้ ปฏิบัติค้านกับศาสนาของบรรพบุรุษของพวกเขา นะหรือว่าออกจากศาสนาของกลุ่มชนของเขาแล้วก็ไปคิดศาสนาใหม่ขึ้นมานะโดย บางความหมายที่บรรดาอุลามะได้ให้ความหมายไว้ก็คือบรรดาวัสซอบิอูนเนี่ยก็คือหนึ่งในกลุ่มของพวก ยิว อีกหนึ่งความหมายที่บรรดาอุลามะได้ให้ไว้ก็คือ วัสซอบิอูนเนี่ยหมายถึง หนึ่งในกลุ่มของพวกนอซอรอก็คืออะไรนะบรรดายิวเนี่ยแล้วก็บรรดานอซอรอเนี่ยมีฟิรอกต่างๆเล็กๆดังที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้นะว่าอิฟตะรกตินยะฮูดอิลา อิฟตะรกตินยะฮูดวะนอซอรออิลาทินเตนวะซับอีนะฟิรกะห์ ทั้งยะฮูดและก็นอซอรอเนี่ยแยกกันแตกกันออกไปเป็น72จำพวก นะหรือว่ายะฮูดแตกเป็น71จำพวกแล้วก็นอซอรอแตกเป็น72จำพวกหลายสายรายงานหลายริวายะในการรายงานหะดีษนี้ หนึ่งในฟิรอกนั้นก็คืออะไรฮะคือ อัสซอบิอูนนะแต่ที่รอญิอะแล้วอัลลอฮฺตะอาลาอาลัมนะว่า กลุ่มนี้เนี่ยคือกลุ่มที่อะไรฮะคือกลุ่มที่เป็นกลุ่มต่างหากแล้วก็ไปคิดศาสนาของพวกเขาขึ้นมาคือมาจากพวกบะนีอิสราเอลนี่แหละแล้วก็คิดศาสนาใหม่ขึ้นมาแล้วพวกเขาทั้งหลายก็ได้ประกอบศาสนาของเขาขึ้นมาอัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวไว้ ในการเรียงลำดับศาสนาของพวกยะฮูดแล้วก็นอซอรอพระองค์ได้บอกว่าอินนัลลซีนะอามานูวัลลซีนะฮาดู วัสซอบิอูนวันนอซอรอแท้จริงบรรดาผู้ที่มีอีหม่านบรรดาผู้ที่เป็นมุมินมีอีหม่านมีการปฏิบัติมีการศรัทธาและบรรดาผู้ที่เป็นยิววัสซอบิอูนและบรรดาผู้ที่ได้เป็นศาสนาพวกซอบิคือพวกที่เอาศาสนาใหม่ขึ้นมาวันนอซอรอและพวกคริสเตียน มันอามานะบิลลาห์วัลยามิลอาคิรวะอามิลซอลิฮัน บรรดาคนที่มีอีหม่านต่อ Allah คือศรัทธาต่อ Allah และศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์วะอามิลซอลิฮันและปฏิบัติอามัลที่ซอลิฮ์ฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน ไม่มีความกลัวใดๆกับพวกเขาและพวกเขาทั้งหลายจะไม่มีการเศร้าโศกเสียใจไม่มีความกลัวใดๆหมายถึงอะไรครับหมายถึงไม่มีความกลัวใดๆในสิ่งที่จะมาเกิดขึ้นกับพวกเขาวะลาฮุมยะฮซะนูนและเขาจะไม่มีความเศร้าโศกเสียใจคือจะไม่เสียใจในสิ่งที่ได้ผ่านมาแล้วพี่น้องในอายะนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึง บรรดาคนที่เป็นมุมินที่มีศรัทธาบรรดาพวกยิวบรรดาพวกซอบิและบรรดานะซอรอ ผู้ที่มีการศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็ศรัทธาต่อวันกิยามะห์ศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์แล้วมีการปฏิบัติอามัลที่ซอและหมายความว่าไงฮะหมายความว่าพวกยิวที่ได้มั่นคงอยู่ในศาสนาของเขาในการปฏิบัติตามท่านนบี มูซา และในชะรีอะห์ที่นบีมูซาได้นำมาพวกนะซอรอที่ได้มีความมั่นคงอยู่ในศาสนาของเขาแล้วก็ปฏิบัติตามชะรีอะห์ของท่านนบี อีซา แล้วก็สิ่งที่ท่านนบีอีซาได้นำมา คนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์แล้วก็ศรัทธาต่อวันกิยามะห์พี่น้องสังเกตว่านบีทุกท่านเนี่ยจะมีการอีหม่านต่อวันอาคิเราะห์ต่อวันกิยามะห์วะอามิลซอลิฮันและมีการปฏิบัติอามัลที่ซอและเพราะฉะนั้นนบีท่านทุกท่านเนี่ยจะเรียกร้องไปสู่การปฏิบัติอามัลที่ซอและอามัลที่ซอและคืออามัลที่ประกอบด้วยกับสองสิ่งด้วยกัน หนึ่งก็คือมีความบริสุทธิ์ใจมีความอิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองอัลมุตาบะห์ คือการปฏิบัติตามแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าหากว่าเราบกพร่องในเรื่องหนึ่งเรื่องใดจากสองข้อนี้เนี่ยอามัลของเราจะไม่ถูกตอบรับเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามันอามิละอามัลันไลซะอะลัยฮิอัมรุนาฟะฮุวะรัดใครก็ตามที่ได้ปฏิบัติอามัลที่ไม่ได้มีคำสั่งของเราไม่ได้มีคำสั่งจากเราฟะฮุวะรัดรัดคือมัรดูด ถือว่าเป็นอามัลที่ไม่ถูกตอบรับหมายความว่าอามัลใดก็ตามที่เราได้ทำการปฏิบัติไปเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ตรงตามแบบอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางมาคือเราคิดเรื่องราวต่างๆนั้นขึ้นมาเอง ฟะฮุวะรัดอามัลนั้นจะถูกปฏิเสธอุลามะได้บอกว่า หะดีษบทนี้เนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่าอามัลต่างๆที่จะถูกตอบรับได้คืออามัลที่ปฏิบัติตรงตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงตามแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายในการที่เราอยากจะให้อามัลของเราเนี่ยเป็นอามัลที่ซอและห์ คือการที่เราไปค้นคว้าหาสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมค้นคว้าหาหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็นำมาสู่การปฏิบัติหรือว่าเวลาที่เราปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยให้เราดูว่ามันตรงกับแบบอย่างท่านนบีได้นำมาหรือเปล่าเพราะว่าการปฏิบัติที่ค้านกับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือเป็นการปฏิบัติที่มัรดูด ถูกปฏิเสธแล้วการปฏิเสธสุนนะห์ปฏิเสธแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ยึดตามสิ่งที่เราได้ทำตาม ปู่ย่าตายายเราตามกันมาเนี่ยคือสิ่งที่อะไรฮะคือสิ่งที่พวกมุชริกีนได้ ปฏิบัติกัน และอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ตำหนิพวกมุชริกีนโดยการที่เขาอ้างคำว่าเราจะทำตามปู่ย่าตายายของเรา ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ว่าวะอิซากีละละฮุมุตตะบิอูมาอันซะลัลลอฮ์กาลูบัลนัตตะบิอูมาอัลฟัยนาอะลัยฮิอาบาอะนาแล้วเวลาที่ มีคนมาบอกกับเขาว่าให้ปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานลงมากอลูพวกเขาทั้งหลายจะพากันบอกว่าบัลนัตตะบิอูมาอัลฟัยนาอะลัยฮิอาบาอะนาเราไม่ทำตาม <coughs> เราไม่ทำตามหรอกสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานลงมาเนี่ยแต่เราจะทำตามอะไรฮะทำตามสิ่งที่บัลนัตตะบิอูมาอัลฟัยนาอะลัยฮิอาบานะเราจะทำตามสิ่งที่บรรพบุรุษของเราได้ วางมานะบรรพบุรุษของเราได้ปฏิบัติตามๆกันมาเราก็จะทำตามเขาเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องถ้าหากว่าเราใช้คำนี้เนี่ยว่าเราจะทำตามบรรพบุรุษที่พวกเราได้บรรพบุรุษเราได้วางกันมาปู่ย่าตายเราได้วางกันมาเรามีหนึ่งในคุณลักษณะที่เหมือนกับพวกมุชริกีนซึ่งพวกมุชริกีนเนี่ยเขาอยู่บนศาสนาอะไรนะพี่น้องเขาอยู่บนศาสนาของที่มีการบิดเบือนจากศาสนาของอิบรอฮีมนบีอิบรอฮีมนบีอิสมาอีลได้มีการวางรูปแบบศาสนามีการทำฮัจญ์มีการละหมาดมีการทำอิบาดะห์ตามรูปแบบของเขาแต่เขาได้มีการบิดเบือนหลักการออกไปจนกระทั่งว่ามีการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺที่ส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาในการที่มาเตือนพวกเขาให้ออกห่างจากการปฏิบัติที่ค้านและก็ถูกบิดเบือนจากหลักการที่ถูกต้องวันนี้สุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกนำมาสอนให้กับเราแล้วก็ให้เรานำสุนนะท่านนบีมาปฏิบัติแล้วก็ออกห่างจากหลักการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง แล้วการคัดค้านสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบางครั้งนำพาเราไปสู่การอะไรฮะนำพาเราไปสู่การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นการขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่า วะอิซาซะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบอุญีบุดะอวะตัดดะอิซาดะอานเวลาที่บ่าวของฉันถามเจ้า ถึงฉัน ให้บอกไปว่าฉันอยู่ใกล้ฉันจะคอยตอบรับการขอดุอาของพวกเขาเวลาที่พวกเขาทั้งหลายได้ทำการขอดุอาต่อฉัน อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกให้ขอต่อพระองค์แล้วบอกพระองค์อยู่ใกล้ หนึ่งใน การตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ตะอาลาคือการที่เราไปขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลเลาะห์อัลเลาะห์ได้บอกว่าอุดอูนีอัสตะญิบละกุมฉันจะตอบรับ นะจงขอดุอาต่อฉันแล้วฉันจะทำการตอบรับ แต่ว่าถ้าเราไปขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยคือการปฏิบัติตามบรรพบุรุษปฏิบัติตามปู่ย่าตายายไปขอต่อหลุมศพคนนั้นหลุมศพคนนี้โดยที่บอกว่าหลุมศพคนนั้นคนนี้เนี่ยเป็นอะไรฮะเป็นผู้ที่จะพาเราเข้าใกล้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ก็คือคำพูดของมุชริกีนเหมือนกันที่เวลาท่านนบีได้ไปเรียกร้องพวกเขาไปเชิญชวนพวกเขาว่าให้มาสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวออกห่างจากการไปขอต่อหลุมฝังศพพวกเขาจะบอกว่า มานะอบุดุฮุมอิลลาลิยุกรริบูนาอิลัลลอฮิซุลฟาเราที่เราอิบาดะห์ต่อหลุมฝังศพเนี่ยที่เราไปขอต่อหลุมฝังศพเนี่ยก็เพื่อให้หลุมฝังศพเหล่านั้นเนี่ยพาเราเข้าใกล้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพาเราเข้าใกล้ต่ออัลลอฮฺตะอาลาเพราะฉะนั้นหนึ่งในการที่ทำให้อามัลของเราได้ถูกตอบรับได้ก็คือการปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติของเรามีอยู่สองประเด็นหนึ่งความบริสุทธิ์ใจที่อยู่ในใจของเราให้มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอามัลที่เราได้ทำการปฏิบัติมา ประการที่สองก็คือให้อามัลนั้นเนี่ยให้อามัลที่เราได้ปฏิบัติกันให้อามัลที่เราปฏิบัติกันมาเนี่ยตรงตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับสองประการนี้ เราจะได้ อะไรฮะรับการตอบรับจากดุอาของจากการปฏิบัติของเรา อิคลาส สิ่งที่ตรงข้ามกับอิคลาสก็คืออะไรฮะคือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือการทำชิริก อาจจะเป็นชิริกใหญ่ถ้าหากว่าเราได้ไปขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์อาจจะเป็นชิริกเล็กถ้าหากว่าเราได้ทำให้อามัลนั้นเนี่ยมีการปฏิบัติเพื่อโอ้อวดต่อมนุษย์หรือโอ้อวดต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใด อาจจะเป็นชิริกเล็กที่เรียกว่าการริยะเรียกว่าการโอ้อวด และการปฏิบัติที่ไม่ตรงกับซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คืออะไรฮะคือการปฏิบัติที่ ค้านกับแบบอย่างท่านนบีก็คือสิ่งที่เรียกว่าบิดอะห์ คือการคิดสิ่งรูปแบบคิดรูปแบบในการปฏิบัติอิบาดะห์ขึ้นมาใหม่ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้วางรูปแบบมา การปฏิบัติตามจึงอะไรฮะจึงเป็นสิ่งที่ค้านกับคำว่าบิดอะห์เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเราต้องออกห่างจากชิริกเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงอภัยให้กับคนที่ทำการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่พระองค์ได้บอกว่าอินนัลลอฮะลายัฆฟิรุอัยยุชเราะกะบิฮ์วะยัฆฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชาแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์จะไม่ทรงอภัยให้กับการตั้งภาคีใดๆของกับพระองค์แต่พระองค์จะทรงอภัยให้กับสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากการตั้งภาคีคือบาปที่เบากว่าการตั้งภาคีเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาทรงอภัยให้แต่การตั้งภาคีอัลลอฮฺจะไม่ทรงอภัยให้ในวันกิยามะห์ถ้าเราเสียชีวิตไปแล้วเราเคยขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เราเคยขอต่อหลุมฝังศพหนึ่งหลุมฝังศพใดเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ทรงอภัยให้กับเราในวันกิยามะห์เด็ดขาด ประการที่สองก็คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนไว้ถึงอียากุมมุฮดะซาตินอุมูร พวกเจ้าทั้งหลายจงระวังเอาไว้ให้มากถึงกับการคิดสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ในเรื่องศาสนาฟะอินนะกุลละมุฮดะซะตินบิดอะห์แท้จริงทุกๆสิ่งที่คิดขึ้นมาใหม่เรื่องศาสนาเนี่ยเป็นบิดอะห์เป็นสิ่งที่อะไรฮะเป็นสิ่งที่เป็นบิดอะห์วะกุลละบิดอะตินฎอลาละห์และทุกๆสิ่งที่เป็นบิดอะห์สิ่งที่คิดขึ้นมาใหม่เนี่ยถือเป็นการหลงผิดวะกุลละฎอลาตินฟินนาร์และทุกการหลงผิดนั้นจะนำพาไปสู่นรกสู่การลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายหน้าที่ของเราก็คือปฏิบัติให้มีความบริสุทธิ์ใจ โดย ตั้งมั่นในการอิบาดะห์ของเราเนี่ยเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาเพียงผู้เดียวเท่านั้นและปฏิบัติให้ตรงตามซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเราจะได้เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่อะไรฮะวะอามิละซอลิฮัน มีการปฏิบัติอามัล ที่ซอและห์ ปฏิบัติอามัลที่ถูกต้องในหลักการอิสลามเนี่ยนะพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราให้มีอามัลที่ซอและห์ซึ่งพระองค์ไม่ได้มีการบอกว่า ให้มีอามัลที่มากๆเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติตามหลักการอิสลามเนี่ยไม่ใช่ดูว่าใครทำมากแล้วจะได้ดีเสมอไปแต่ในหลักการอิสลามเนี่ยให้ดูว่าใครทำได้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ต่างๆดังที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลมุลกที่พระองค์ได้บอกว่า ลิยับลุวะกุมอัยยุกุมอัฮซะนุอามัลาเพื่อมาทดสอบพวกเจ้าว่าใครกันที่จะเป็นคนที่มีอามันที่ดีที่สุด อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้บอกว่าใครกันที่จะมีอามันที่อะไรฮะที่มากที่สุดแต่พระองค์ได้บอกว่าใครมีอามันที่ดีที่สุดท่านฟุดัยลบินอียาดได้บอกว่าอามันที่ดีที่สุดเนี่ยก็คืออามันที่อะไรฮะมีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจแล้วก็มีความถูกต้องตามสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือเรียกว่าอามันที่เป็นอามันที่ดีที่สุดแล้วคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อวันกิยามะห์และปฏิบัติอามันที่ดีที่สุดอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมเขาจะไม่มีความกลัวคือไม่มีความกลัวในสิ่งที่ ได้ ยังมาไม่ถึงจะไม่กลัวอะไรแล้วในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนและพวกเขาทั้งหลายก็จะไม่มีความเศร้าโศกเสียใจใดๆคืออะไรพี่น้องไม่มีความเศร้าโศกเสียใจในสิ่งที่มันได้ผ่านมาแล้วคือสิ่งที่ทำผ่านมาแล้วเนี่ยเขาจะมีการเศร้าโศกเสียใจหากก็เป็นสิ่งที่มันไม่ดีเขาทำการตอบัตตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับตัวกลับใจกลับมาสู่การทำความดีสิ่งที่ผ่านมาเขาจะไม่เศร้าโศกเสียใจใดๆแล้วเขาก็จะตั้งมั่นในการทำอิบาดะห์ในวันนี้เนี่ยให้มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ให้ถูกต้องตามสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลเลาะห์ตะอาลาได้ตรัสต่อมาว่าละกอดอะคัดนามีซากบะนีอิสรออีลวะอัรซัลนาอิลัยฮิมรุซุลาแท้จริงเราได้ เอาพันธสัญญา พันธสัญญาคือเอาคำมั่นสัญญาจากพวกบันิอิสรออีล คือพวกบันิอิสรออีลเนี่ยบันิอิสรออีลคือใครพี่น้องคือลูกหลานของอิสรออีลอิสรออีลคือฉายาของนบียะอ์กูบดังที่เราได้เคยพูดคุยกันไปในการพูดถึงพวกบันิอิสรออีลอิสรออีลคือฉายาของยะอ์กูบเพราะนั้นบันิอิสรออีลก็คือลูกหลานของนบียะอ์กูบคือนบีต่อมาหลังจากนบียะอ์กูบนบียะอ์กูบคือลูกของนบีอิสฮากนบีอิสฮากคือลูกของนบีอิบรอฮีม เพราะนั้นลูกหลานนบียะอ์กูบคือนบีของบันิอิสรออีลทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวะละกอดอะคัดนา ละกอดอะคัดนามีซากบะนีอิสรออีลแท้จริงเราได้เอาพันธสัญญาของพวกบันิอิสรออีล วะอัรซัลนาอิลัยฮิมรุซุลาแล้วเราก็ได้ส่งรอซูลไปให้กับพวกเขาเป็นรอซูลหลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นนบีมูซานบีอีซานบีดาวูดนบีสุลัยมานนบียะฮยานบีซักริยานบีต่างๆในบันิอิสรออีลหลายๆท่านอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกอัรซัลนาอิลัยฮิมรุซุลาแล้วเราได้ทำการส่งบรรดารอซูลไปให้กับพวกเขา กุลลามาจาอะฮุมรอซูลุมบิมาลาตะฮวาอันฟุซุฮุมฟะรีกันกัซซะบูวะฟะรีกันยักตุลูน อัลลอฮ์ได้กล่าวถึงคุณลักษณะของพวก บันิอิสราเอลที่มีการฝ่าฝืนได้บอกว่ากุลลามาจาอะฮุมรอซูลุมบิมาลาตะฮวาอันฟุซุฮุมทุกครั้งที่ได้มีรอซูลมาหาพวกเขาที่เป็นรอซูลที่ไม่สบอารมณ์พวกเขา ลาตะฮวาอันฟุซุฮุมเป็นรอซูลที่ไม่สบอารมณ์พวกเขาคือไม่สิ่งที่นำมาเนี่ยไม่ตรงตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของพวกเขาฟารีกังกัดดะบู รอซูลบางคนก็ พวกเขาทั้งหลายปฏิเสธ แล้วก็ฟารีกอยยักตูลูนและรอซูลบางคนพวกเขาทั้งหลายก็ทำการฆ่าทำการสังหารคือรอซูลที่เขาไม่พอใจเขาก็ปฏิเสธรอซูลบางคนที่เขาไม่พอใจเขาก็ทำการ ฆ่าทิ้งซะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการตำหนิพวกยิวในการที่เขาได้ทำในสิ่งที่คัดค้านกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมา พระองค์ได้ทรงกล่าวต่อมาว่าวะฮะซิบูอัลลาตะกูนะฟิตนะห์ ฟะอามูวะซัมมูซุมมะตาบัลลอฮุอะลัยฮิมซุมมะอามูวะซัมมูกะซีรุมมินฮุม วัลลอฮุบะซีรุมบิมายะอ์มะลูน วะฮะซิบูอัลลาตะกูนะฟิตนะห์ พวกเขาได้ คิดว่าฮะซิบูคือวัมนูคือคิดว่าพวกเขาทั้งหลายได้คิดว่าสิ่งนี้เนี่ยนะมันจะไม่เป็นการฟิตนะห์สิ่งไหนครับพี่น้องสิ่งที่เขาทั้งหลายได้ทำการปฏิเสธบรรดารอซูลแล้วก็ได้ทำการสังหารบรรดารอซูลบางท่านเนี่ยเขาคิดว่าสิ่งที่เขาได้ทำความผิดไปเนี่ยมันจะไม่เป็นอะไรฮะมันจะไม่เป็นการสร้างฟิตนะห์ไม่เป็นการสร้างความอะไรฮะสร้างความวุ่นวายสร้างความเสื่อมเสีย ด้วยกับอะไรด้วยกับการที่เขาจะถูกลงโทษด้วยกับการที่เขาจะถูก จัดการจากศัตรูของพวกเขา เขาคิดว่าการที่เขาปฏิเสธบรรดารอซูลการที่เขาสังหารบรรดารอซูลบางคนมันจะไม่มาเป็นการ อะไรฮะการสร้างความฟิตนะห์ฟะอามูวะซัมมู ฟะอามูพวกเขาทั้งหลายก็ ตาบอดจากการเห็นสัจธรรมความถูกต้อง วะซัมมู และพวกเขาทั้งหลายก็ได้ หูหนวกนะคือไม่ฟังความถูกต้องหมายความเวลาที่เขาได้ ปักธงอยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยพี่น้องอายะต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ตำหนิตรงนี้เนี่ยพระองค์ได้ตำหนิชาวยิวตำหนิพวกบันิอิสราเอลเพื่อให้เราได้เอามาคิดใคร่ครวญว่าคนเหล่านี้เนี่ยได้เวลาที่เขาได้ปักธงกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยเวลามีหลักการมาไม่ยอมรับหลักการ แล้วเวลาไม่ยอมรับหลักการด้วยกับอะไรฮะอามูตาบอด คือไม่ยอมมองอะไรแล้วใครจะเอาหลักฐานอะไรมาก็ไม่ยอมวะซอมมูแล้วก็หูหนวกไม่ยอมฟังหลักฐานอะไร ซุมมะอามูวะซัมมูกะซีรุมมินฮุมต่อมาพวกเขาคนส่วนมากพวกเขาก็มีคุณลักษณะเป็นแบบนี้นะ ฟะอามูวะซัมมูซุมมะตาบัลลอฮุอะลัยฮิมเขามีการหูหนวกตาบอดแล้วก็หูหนวกไม่ยอมฟังไม่ยอมมองหลักความถูกต้องต่อมาอัลลอฮฺตะอาลาก็อภัยให้กับพวกเขา เวลาอัลลอฮฺตะอาลาได้อภัยให้กับพวกเขาแล้วก็ย้อนกลับมาสู่การอะไรฮะซุมมะอามูวะซัมมูกะซีรุมมินฮุมต่อมาส่วนมากของพวกเขาก็มาทำการมีการหูหนวกตาบอดอีกก็คือไม่ยอมมองสัจธรรมแล้วก็ไม่ยอมฟังสิ่งที่ถูกต้องวัลลอฮุบะซีรุมบิมายะอ์มะลูนและอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ทรงอะไรฮะเป็นผู้ที่ทรงเห็นในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ปฏิบัติมาทั้งหมดคือสิ่งที่เขาทั้งหลายได้ทำการปฏิบัติมาเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้ ทรงเห็นทุกสิ่งที่เขาทั้งหลายทำการปฏิบัติเพราะฉะนั้นบางครั้งการปฏิบัติของพวกยะฮูดและก็นอซอรอของพวกอะห์ลุลกิตาบเนี่ยพยายามปฏิบัติในสิ่งที่อะไรฮะแล้วก็คิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่เห็นในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ทำการปฏิบัติแต่ให้รู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าพระองค์นั้นได้ทรงเห็นในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ทำการปฏิบัติกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยให้เราคิดอยู่เสมอว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงเห็นทรงรู้ในสิ่งที่เราได้ทำการปฏิบัติไปแล้วเราจะได้เกิดความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์